สวัสดีครับ FC มื้อนี้มาพบกันในวันที่ 4 มีนาคม 2568 นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็สินำหลักหน่วยบนที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วครับเนาะ นี่ครับหลักหน่วยบนงวดที่ผ่านมาลงให้ FC รับชมไป 4 สูตรครับเนาะ 4 สูตรผ่าน 3 สูตรครับ กับผ่านตัวชนครับเนาะ ผ่านที่ตัวชน เพราะว่าชน 3 ใน 4 ครับเนาะ นี่ครับ ถ้าชน 2 บ่มีครับเนาะ บ่ผ่าน เพราะว่าสี่สูตรต้องเอา 3 และ 4 นะครับเนาะ ชนที่ 3 สูตรและ 4 สูตร ตัวที่ชน 6 กับ 7 มา สี่สูตรนะครับเนาะ บ่มา FC บ่มาเลยนะครับเนาะ มาตัวที่ชน 3 สูตรนี่ครับ เอามาตามเบิ่งสามสูตรนี้นะครับเนาะ งวดนี้ตามสามสูตรนี้ แล้วจะมีสูตรใหม่มาเพิ่มเติมอีกหนึ่งสูตรนะ เหตุผลที่เอามาเพิ่มเติม เดี๋ยว FC ค่อยเบิ่งอยู่ในคลิปนี้ แล้วผมสิบอกว่าเป็นหยังคือจั่งเอาสูตรใหม่มาเพิ่มเติมอีกนะครับเนาะ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือน เฮาก็สิมาเบิ่งกันเลย สูตรแรกครับเนาะ สูตรแรก สูตรแรกก็เป็นสูตรที่เดินดี เป็นสูตรที่เดินดีนะครับ สูตรนี้เดินตั้งแต่กระดาษแผ่นแรกแล้วนะครับ เริ่มเดินตั้งแต่กระดาษแผ่นแรกแล้วเนาะ เป็นสูตร 6 ตัวนะครับ เป็นสูตร 6 ตัวที่ไม่มีค่า x เลยนะครับ ถ้าสูตรใดที่บ่ค่อยมีค่า x จะแม่น FC ส่วนใหญ่ครับเนาะ ก็มีหลุดบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่สูตรใดที่บ่ได้ใส่ค่า x ที่เดินดีโดยธรรมชาติแบบนี้ ส่วนใหญ่จะแม่นเนาะ เนี่ย เดินแบบบ่ต้องข้ามตัวเลขนะเนาะ ไม่ต้องข้ามค่า x ใดๆ นี่ครับ เขาเดินโดยธรรมชาติของเขานี่ครับ โดยไม่ต้องใช้ค่า x เลย เขาจะเรียงแบบนี้ เรียงแบบนี้ ก็หายากสูตรแบบนี้ครับเนาะ หายาก บางสูตรมีฮอด 10 ตัว เจ็ดแปดตัวก็ยังบ่เดินยาวแบบนี้ครับเนาะ นี่ครับ มันแล้วแต่ครับเนาะ แล้วแต่จุดตำแหน่งที่เฮานำมาใส่คำนวณครับเนาะ ตำแหน่งสูตรของสูตรนี้ถือว่าสุดยอดครับ สถิติ 15 งวดครับเนาะ สถิติ 15 งวด แล้วก็งวดที่ 16 17 18 นำลง เดินยาวเลย FC เดินยาวเลย สามงวดอยู่กระดาษแผ่นนี้ สามงวดครับเนาะ แล้วก็ข้ามมากระดาษแผ่นใหม่นะครับ ข้ามมากระดาษแผ่นใหม่ กะมาเดินต่ออีก3งวดกับงวดที่ผ่านมาครับสำหรับ สูตรนี้เท่ากับว่า เขาเดิน6งวดแล้ว ครับกระดาษแผ่นเก่า3งวดครับที่เขาเดินอยู่กระดาษแผ่นเก่ากับกระดาษแผ่นใหม่ ขามมา2แล้วก็3กับงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาเลขที่ออก894 894หลักหน่วย คือเลข4หลักหน่วยบนคือเลข4นี่ครับ ตามนี้เลยครับเนาะ สำหรับสูตรนี้ผมก็ ชอบมากนะครับชอบสูตรนี้มากเลยนะครับที่ เขาเดินแบบ เราสังเกตมาว่าการเดินหลังๆมาช่วงที่น้ำลงเขาจะเดินอยู่ตำแหน่งที่3นะครับเดินอยู่ในตำแหน่งที่3นะครับ3ตัวหลังเขาที่บ่ค่อยเดินนะครับแล้วก็ ข้ามมาฟังนี่เขากลับมาเดินอยู่ในตำแหน่ง3ตัวนี้ FC ครับในตำแหน่งยังอยู่ในตำแหน่ง3ตัวหน้าอยู่ครับเนาะ3ตัวหน้ายังเดินดีอยู่นะครับ ชอบตัวนี้แหละเพราะว่า เขาเดินไม่กระโดดไปกระโดดมานะครับเราจะจับทางง่ายเราจะจับทางตัวเลขง่ายหน่อย ถ้าเป็น สูตรอื่นมันก็กระโดดไปกระโดดมาครับเนาะถ้าเป็นสูตรนี้ก็ ค่อนข้าง อาจจะเดา ง่ายกว่าครับเนาะเดาง่ายกว่า21งวดยังบ่หลุดเลยโดยรวมครับเนาะทั้งสถิติทั้งนำลง21งวดนะครับ เดิน6งวดแล้ว ที่นำลงช่องนะครับเนาะ วิธีคำนวณสูตรนี้ เอาที่ใส่ หลักร้อยครั้งที่3นะครับหลักร้อยครั้งที่3บวกกัน2ครั้งบวก1คงที่ หลักร้อยครั้งที่3หลักร้อยครั้งที่3ร้อยครั้งที่3ก็คือเลข7 7บวก7บวก1 7บวก7เป็น14ได้4 4บวก1เป็น5ได้5 6 7นะครับ FC ชอบมากสูตรนี้สุดยอดมากนะครับผมชอบสูตรนี้มากที่สุด เอาดูง่ายนะครับ ตัวต่อไป890นี่ตามนี้เลยครับละตำแหน่งนี้เขาว่าเดินมาหลายงวดแล้วนี่ตำแหน่งที่ได้890 FC งวดนี้เขาที่ คาดว่าความน่าจะเป็นนะ ความน่าจะเป็นนะครับ ขอให้ผ่านนะครับขอให้ผ่านงวดนี้ ขอให้ผ่านอีกนะ FC งวดต่อไปเป็นงวดที่22ถ้าเดินต่อ เขาเบิ่งสูตรที่2ที่ผ่าน เข้ามาจากงวด ที่แล้วแต่ว่าสูตรนี่ก็ เป็นสูตร6ตัวกันแต่เขามีค่าอีกแต่เขาก็ยังเดินอยู่ FC นี่ครับ เป็นสูตร6ตัว สถิติ12งวดนะสถิติ12งวดงวดที่13นำลงครับ เขาเดินมา3งวดแล้วครับเดินมา3งวดกับงวดที่ผ่านมาครับ ถือว่าถ้าชนกันระหว่าง2สูตรนี้เขาก็ยังเดินดีครับเนาะถ้าเขาใส่ เฉพาะ2สูตรนี้ ก็ยังเดินดีอยู่ งวดที่ผ่านมา894หลักหน่วยบนเลข4นี่ครับสูตรนี้ กระจายนะครับสูตรนี้กระจาย เป็นเส้นมาแบบนี้แต่ก็มาขามาฟังนี่เขาสิว่าเดินแบบ เป็นต่อเนื่องกันปานใดนี่ครับโดดไปโดดมาครับเนาะ เดายากนี่สูตรนี้ครับเนาะต้องอาศัยสูตร แล้ว เดินดีมาชนกันนำ ได้ตัวชนออกมาครับเนาะถ้าสูตรเดินดี สูตรใดที่ชนก็คือ ก็จะมีความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นนะครับ เดินมาแล้ว3งวด สูตรนี้นะครับนำลง3งวดที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ ที่ย้อนหลังผมกระสิบว่าขีดเพราะว่าย้อนหลังผ่านอยู่แล้วนะครับเดินหน้าขอให้เดิน วิธีคำนวณสูตรนี้ เข้าสิใส่หลักแสนของรางวัลที่1บวกหลักหมื่นของรางวัลที่1บวกหลักพันของรางวัลที่1บวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่าง ตามนี้เลย เอาเบิ่ง3ตัวแรกเลย3ตัวแรกของรางวัลที่1นี่ครับ1 8 8 1 8นี่ครับแสนหมื่นพัน8 0,000 8 1 8 8 1 8แล้วก็10หน่วยล่าง10หน่วยล่างก็คือ5กับ4 5และ4 8บวก1เป็น9 8บวก1เป็น9 9บวก8เป็น17ได้7 7บวก5เป็น12ได้2 2บวก4เป็น6งวดนี้ ได้เลข6นับไป4ตัวแล้วค่อยไปบวก2 6 7 8 9ครับ พอได้9บวก2นี่ครับค่า x ตรงนี้แล้วก็นับไป ข้างหลังอีก2ตัว9บวก2เป็น11ได้1 1แล้วก็2จัดตามนี้เลย ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่16 16งวด ถ้าเดินต่อเนาะเดินมาแล้วโดยรวมกับ15งวดครับโดยรวม15งวดเนาะ เดินไปแล้ว3งวดจะเดินต่อไหมจะมาที่ตัวชนอีก หรือไม่นะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง สูตรที่3ที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วครับสูตรนี้ก็เคยหลุดมาครั้งหนึ่งแล้วครับเคยหลุดมาครั้งหนึ่ง นำลงงวดนี้แล้วก็หลุดงวดนี้แล้วก็เดินต่อมาอีกงวดที่ผ่านมาก็เดินนำเนาะ เลขที่ออก894 894หลักหน่วยคือเลข4นี่ครับ ผ่าน 14งวดต่อไปเป็นงวดที่15ครับ ตามนี้เลยครับ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกเก้าคงที่ หลักร้อยครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยครั้งที่หนึ่งคือเลขหนึ่งบวกกันสองครั้ง 1 1 1 1บวก9ครับ1บวก1เป็น2 2บวก9เป็น11ได้1นับเลี่ยงไปเลย FC มันมีค่า x สูตรนี้ นี่ครับนับเลี่ยงไปเลย5ตัว1 2 3 4 5นี่ครับ1 2 3 4 5จะเดินต่อไหมครับนะ เขาว่าบางสูตรใหม่ สูตรใหม่นี่อาจจะหลายตัวแน่จังหน่อยครับอาจจะหลายตัวแต่ว่าเขาก็เดินอยู่นะครับ เฮาที่มาส้นกันกับสูตร ที่ผ่านเข้ามาครับ สูตรใหม่ สูตรนี้สถิติก็อยู่ที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13งวด วันนี้จะเป็นงวดที่14ถ้าเดินต่อนะครับ งวดแรกเริ่มเดินแต่งวดที่ออก606เลข6งวดที่2เลข2ครับมาหลักหน่วยแล้วงวดต่อมาเลข5งวดต่อมาเลข2งวดต่อมาเลข4งวดต่อมาเลข1งวดต่อมาเลข3งวดต่อมาก็เลข3งวดต่อมาก็เลข9ต่อมาเลข9ต่อมาเลข0งวดต่อมาเลข7งวดล่าสุดเลข4ครับตามนี้เลยครับเนาะ อาจจะหลายตัวเนี่ย7ตัวสูตรนี้7ตัว แต่เขาก็ยังเดินอยู่ครับเนาะเขาก็ยังเดินดีอยู่ ไม่มีค่า x นี่ครับนับเรียงผมชอบสูตรแบบนี้นะครับสูตรที่นับเรียงนะครับ สำหรับสูตรนี้ เดิน13งวดครับนะสถิติอยู่ที่13งวด เนี่ย13งวด ครับตามนี้เลยกำลังเดินดีนะครับนะ เข้าที่มาส้นกับสูตร อาจจะ หลายกว่า สูตรแรกๆแค่ตัวเดียวนะครับนะครับ สูตร ที่ใส่งาน ทุกงวดกับ6ตัวนะครับอาจจะเกินไป1ตัว บ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวเขาก็ชนกันออกมาเองเขาไม่ได้เอาเบิดทั้ง7ตัวนะครับ ตามนี้เลยมันเป็น วิธีการนะเป็นวิธีการ ในการชนตัวเลขนะครับ ถึงแม้เขาเอา10ตัวมันก็ต้องชนออกมา บ่ได้เอาทั้ง10ตัวคือเก่านะครับเอาเฉพาะตัวที่ชนนะครับ บางท่านอาจจะว่าหลายตัวนะครับหลายตัว หลายตัวบางสูตรก็บ่เข้านะครับ FC มันแล้วแต่ วิธีคำนวณสูตรนี้เฮาที่ใส่หลัก หน่วยของรางวัลที่1บวกหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักร้อยครั้งที่4บวกหลักหน่วยครั้งที่4บวก9คงที่ วิธีคำนวณตามนี้เลย หลักหน่วยของรางวัลที่1คือเลข4 10และหน่วยล่าง ก็คือ5กับ4แล้วก็หลักร้อยและหลักหน่วยครั้งที่4ร้อยและหน่วยครั้งที่4ก็คือ6กับ6 6และ6นะครับบวก9คงที่ ตามนี้เลย 4บวก5เป็น9 9บวก4เป็น13ได้3 3บวก6เป็น9 9บวก6เป็น15ได้5 5บวก9 5บวก9เป็น14ได้4ได้4นับเรียงไปเลย4 5 6 7 8 9 0ครับ4 5 6 7 8 9 0ตัวไหนจะมาครับเนี่ยครับ ตามนี้เลย FC ขอให้เดินต่อนะครับถ้ามาเบิ่ง ทุกๆสูตรที่ผมได้ นำลงในมือนี้ FC สูตร นี่คือ สูตรใหม่ครับเนาะสูตรใหม่ที่อยู่ข้างล่าง7ตัวนี่ครับ สูตรเก่า ที่อยู่ข้างบน3สูตรครับเนาะเข้ามาสังเกตเบิ่งครับเนาะ FC สูตรแรกนี่ครับสูตรแรกผมเขียน สูตรที่บ่ค่อยชน กับสูตรเก่าครับเนาะนี่ที่จริงเขาเป็นสูตรเก่าที่ผ่านเข้ามา แต่ว่างวดนี้ เขาที่ชนกัน แค่ สองสูตรนี้นะครับผมก็เลยหาสูตรมาชนเพิ่มเติม ชนให้ชัดเจนขึ้น ครับเนาะก็คือสูตรใหม่ที่ได้7ตัวนี้นะครับเนาะ เป็นอย่างผมคือจัง ว่าใช้สูตรนี้นำนะครับเนาะเพราะว่าสูตรนี้ผมสังเกตเบิ่งแล้วว่าเขาไปชนหลัก10 FC นี่ครับ หลัก10ก็มีแต่2 3 4นะครับครับ2 3 4ผมว่าสูตรนี้งวดนี้ ถ้าเขามา เขาน่าจะไปที่หลัก10นะครับไปชนหลัก10เนี่ยครับ หลัก10ก็จะมีเลขแบบนี้ ครับ น่าจะไปชนที่หลัก10เพราะฉะนั้นแล้ว สองสูตรนี้น่าจะมาที่หลักหน่วยนะครับ น่าจะมาที่หลักหน่วยผมก็เลย เอาสูตรขึ้นมาเสริมตรงนี้ สูตรนี้ผมจะว่าใส่งานนะครับผมจะไม่ใช้งานผมจะ พักไว้ก่อนนะครับสูตรข้างบนนี้เพราะว่าเขาไปชนหลัก10นะครับ เขาไปชนหลัก10 1 2 3 4 5นะครับ นะครับ ชน2 3 4 5เลยนะครับบางสูตรก็มีเลข1นะครับ ผมว่า เขาน่า จะไปหลัก10ผมก็เลยใช้3สูตรนี้วันนี้เขาจะใส่3สูตรข้างล่างนี่ FC สูตรเก่า2สูตรแล้วก็สูตรใหม่ เลข5ชน2สูตรนะผมจะเอา ที่ชน3สูตรเลย FC ตัวเลขที่ได้บ่หลายครับเนาะ5ชน2สูตรไม่เอานะเนาะ แล้วก็ เลข6มี1สูตร2สูตร3สูตร ตัวต่อมาเลข7มี1สูตร2สูตร3สูตรตัวต่อมาเลข8 1สูตร2สูตร3สูตรตัวต่อมาเลข9 1สูตร2สูตรและ3สูตรนี่ครับตัวชน3สูตรจะได้6 7 8 9 6 7 8 9หลักหน่วยบนงวดนี้จะมาไหม6 7 8 9ครับ FC หลักหน่วยบนงวดนี้ จัดให้ไป ตามนี้เลย FC ตามนี้เลย หาไป เดี๋ยวผมตัด ให้ ถ้าว่ามันหลายโตอีกครับผมว่างวดนี้เราจะลองเสี่ยงดูอีกครั้งหนึ่งครับ FC ครับ งวดนี้ชนกัน3สูตร6 7 8 9 FC 6 7 8 9ก็ไปชนเลขดับ ชนเลขดับ สูตรนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรเดินดีอยู่ ที่ได้เลข8 FC นี่เดินดีอยู่เพราะฉะนั้นแล้วผมขอตัดออกครับขอตัดถ้า FC ท่านใดชอบก็บ่ว่ากันครับเนาะครับผมขอตัดเลข8ก็แล้วกันครับ ตัดเลข8ให้เหลือ3ตัว6 7 9ขออภัย FC ที่ทำแบบนี้บางท่านอาจจะชอบเลข8อยู่เนาะครับบางท่านอาจจะชอบที่เลข8อยู่แต่ผมว่า ลองวัดใจกันกับเลขดับ ชุดนี้ดูเพราะเขากำลังเดินดีอยู่นะเนาะก็เหมือนงวดที่แล้วนะเนาะตามนี้เลย FC สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดแต่ไว้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ FC ได้รับชมตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ FC ก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ หลักหน่วยบน งวดประจำวันที่16มีนาคม2568ครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ